ฮัลโหล อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YK นะคะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับ Mimic Chapter 2 ใน map เขาวงกตนะคะทุกคน หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้เราก็ยังหาทางออกไม่ได้สักทีเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับต้นกล้านะคะ แล้วก็มะม่วงเหมือนเดิมอีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้ต้นกล้าดูแปลกๆไหมคุณว่า
ต้นกล้าเปลี่ยนร่างกายทุกไตรมาส
เปลี่ยนทุก EP โอเคกับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตามหาทางนะคะ แล้วก็ตามหา Spirit Butterfly นะคะ เพื่อที่จะได้ออกจากที่นี่สักทีเนาะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะว่าไอ้มะม่วงต้นกล้าจะรอดจากที่นี่ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้า เมื่อกี้มันบอกว่าเราต้องตามวิญญาณผีเสื้อไปเพื่อที่เราจะได้ไปถูกทาง ตามวิญญาณผีเสื้อไป มันเหมือนแบบเป็นหมู่บ้านร้าง หมู่บ้านร้างหรือเปล่า <laughs> คุณหน่อยมาทำไมมะม่วง
วิ่งนำดิวิ่งนำดิ
<laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ เราจึงได้พบกันในที่สุด
เงียบไปเลย
ฉันไม่เข้าใจคุณเป็นเสียงในหัวฉันหรอ งั้นคุณคือผู้หญิงชุดสีขาว ก็ชุดผู้หญิงสีขาว โอ้ยนี่เจอวิญญาณผีเสื้อแล้วมะม่วงตามไป เขาบอกว่าตามวิญญาณผีเสื้อไปนะคะ ทุกคนเราจะเจอกับสิ่งดีๆตลอดเวลา
ต้นกล้าเป็นอะไรต้นกล้ามีสปินใส่พี่ทำไม
ค้นวิญญาณของผีเสื้อในสวน โอ้ มันมีแผนที่ด้วยมะม่วงดูนี่สิ
มีสปิน
พวกคุณเป็นอะไรกันนะ ต้นกล้ากับมะม่วงเป็นอะไรกันเดี๋ยวก่อน
บอกว่าผีเสื้อ มันจะ อะไร ผีเสื้อจะอยู่ในหนึ่งในสวนในสามแห่งนี้เราจะต้องออกไปทางขวาหรือซ้ายวะเราก็ต้องตรงไป
<laughs> ต้นกล้าหันหลัง คอคุณสุดแล้ว
ตามอะไรเดี๋ยวไปดูคอผม
โอเคค่ะทุกคน
วิ่งมา
เราก็ต้องดูแผนที่นะคะ แล้วก็จำแผนที่เพื่อที่เราจะได้ไปหาวิญญาณผีเสื้อนะคะ ทุกคน เพราะว่าวิญญาณผีเสื้ออยู่ในสวนสักที่หนึ่งนะคะ ทุกคน ในนี้จะมีอยู่3สวนเนาะ โอเค มะม่วงจะเป็นคนนำทางเราไปนะคะ ทุกคน เอามะม่วงหายไปไหนแล้วอะทุกคนทิ้งฉันแล้วอะไปไหนกันหมดเราด้วยดิ อยู่ไหนอะ
お願いします。
โอ้ยต้นกล้านี่
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
โอเคไปไปไป
お願い。
มะม่วงไม่รออะฉันขอให้นายโดนผี jump scare นาย
お願いします。
อุ้ย
お願い。
อุ้ยต้นกล้ามองไกลๆเหมือนใครก็ไม่รู้น่ากลัวมากเลยคนลองยืนแบบว่าเฉยๆแล้วคุณยืนถือตะเกียงเนี่ย ต้นกล้าว่าน่ากลัวไหม
เฮ้ยมีห้องแอบเนี่ย
กลัว
งั้นก็เปิดไว้เลยน่าจะดีว้าย เฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นใครเปิดโทรทัศน์ไว้ป้าเราตามทางไปดีกว่ามะม่วงนำไปเลย
โอ้ยลืมทางไหนแล้วโดนจ้ำตะแกทีลืมทางเลยนะ
ตามทางไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไอคิดว่ามะม่วงน่าจะมีเซนส์ในการจำทางดีที่สุด
ผม ลืมทางแล้วอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยอะไรอ่ะอยู่ดีๆก็มีเพลงขึ้น แล้วหน้าจอมันก็ขยายออกต้นกล้าเป็นไร <laughs> ต้นกล้าแบบชักแล้วค่ะทุกคน
วิ่ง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 
วิ่ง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 มะม่วงเนี่ยก็วิ่งรอเพื่อนรอฝูงหน่อยสิ
เลี้ยวปากซอยผมมามั่วแล้วเนี่ย
เส้นทางคือแบบว่ามันเป็นเขาวงกตที่แบบว่าสูงชันมากเลยค่ะทุกคน รูปร่างมันเหมือนคล้ายแบบว่าเป็นห้องหรือว่าเป็นบ้านอะไรสักอย่างใครที่เป็นคนนำหน้านี่คือแบบว่าซวยซวยซวยกลับหลังกลับหลังกลับหลังห้อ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 งมาเร็วมาเร็วอุ้ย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 มะม่วงเกือบโดนหยุมหัวไปแล้วเมื่อกี้น่ะคุณรู้ไหมเมื่อกี้มือผีอยู่ตรงหัวคุณอ่ะคุณเกือบโดนจิกเปียตบแล้วไหมล่ะ
จะมาตามมา
จิกเปียตบแบบใหม่ๆสับๆตอนนี้เราระแวงไปหมดแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าคนที่อยู่นำหน้าคือแบบว่าจะมองไม่เห็นทางด้านหน้าเลยใช่ทางนี้ไหมมะม่วง
<laughs>
ไม่รู้จำไม่ได้หรือ
อ้าวล่าสุดมะม่วงลืมทางแล้วฮัลโหลปึ๊บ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 
ตูเปิดไว้แล้วเนี่ยเราเคยมาแล้วทางเนี้ยแสดงว่าต้องตรงไปอย่างเดียวแล้วล่ะ
เอา ตามมะม่วงไป ตุ๊ดก้า ตุ๊ดก้า
ต่อหน้าต่อตาผมต่อหน้าต่อตาผมเลย
โดนผี jump scare เรียบร้อย
เดี๋ยวผมไม่
คุณอยู่ไหนอะ
แล้วกันเอาที่เราจะ
มะม่วงต้นกล้าอยู่ไหนหายไปไหนหมด
<laughs> ต่อหน้าต่อตาเลยผมกำลังตาม
เออฉันหลงทางคุณอยู่ไหนฮัลโหล sis เขาร้องเพลงวิ่งผ่านฉันไปแล้วเขาร้องเพลงตำแจ่วผ่านไป
วนรอบที่เดิมปะเนี่ย
โอ้ยห้องนี้เปิดประตูได้เอ้ยเข้าก่อนเลยโอ้ยอยู่นี่นี่
เอ้ย วนมาเจอกัน
ไม่ฉันเพิ่งมาทางเนี้ยห้องนี้เพิ่งเปิด
แสดงว่าต้องขึ้นทางนี้ใช่ทางนี้
เฮ้ย ห้องนี้เปิดห้องนี้ไม่เปิดประตูห้องนี้เพิ่งเปิด
แสดงว่าต้องไปทางนี้
อุ้ยอุ้ยมีทางออกตรงนี้ทางออกอยู่ตรงนี้
อ้าวเรามาอีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ใช่เรามาฝั่งทางออกแล้วอะตอนนี้เราต้องตามหาวิญญาณผีเสื้อนะคะทุกคนหรือเราจะปิดห้องนี้ไว้ก่อนไหมเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นทางออกอุ้ย
อุ้ยมาแล้วเปิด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 
อุ้ยมันมาแล้วเปิดเปิดเปิดเข้ามาเข้ามา
ไปทำไมเรา
เออ
จะมาหยุมหัวฉันเหรอฝันไปเถอะหยุมหัวมะม่วงไปอย่ามาหยุมหัวฉันฉันขอร้อง
จะเอ๋ โอ้
บุ้งบุ้งบุ้ง
ปัง
<laughs> เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนสงสัยผีตัวนี้อยากเล่น <laughs> อุ้ยมือดำมากเลยอะตอนนี้เราหลงทางแบบว่าสมบูรณ์แบบเลยนะคะทุกคน
ต้องไปดูแผนที่ใหม่เนี่ย
โอเคตรงนี้ทางออกอาจจะเริ่มต้นแล้วก็มาดูแผนที่ใหม่
ดูใหม่ ดูใหม่
เดี๋ยวเราขอเวลาดูแผนที่สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราหลงทางแบบหนักมากโอเค
ตัดไปตอนเจอแล้วก็ได้
ขอโชว์หน้ามะม่วงอันเดอเรานี่หน่อยต้นกล้ามาส่องไฟหน่อยเร็ว
เราไปอย่ามาบัง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เจอกับ สวนการ์เด้นแล้วนะคะทุกคนลองดูซิว่าแถวนี้มีวิญญาณผีเสื้อไหม เราเจอวิญญาณผีเสื้อมันบอกว่าเราเจอวิญญาณผีเสื้อแต่เราไม่สามารถหยิบได้มันคืออะไรกดตัว G อ๋อนี่ไงมันมีอุปกรณ์อยู่นี่ไงอ๋อ อุ้ยเสียงมันใกล้จังแต่มันคงไม่เดินเข้ามาในสวนหรอกมั้งโอเคปะอุ้ยติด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 ฮัลโหลฮัลโหล sis ฮัลโหล ออกไปอุ้ยประตูอยู่ไหน <laughs> เมื่อกี้ตลกมากเลยทุกคนแบบเปิดประตูแล้วใช่ไหมแล้วแบบเรามองที่ประตูแล้วต้นกล้ากับมะม่วงวิ่งเข้ามาแบบห่างจนตูดเลย <laughs> มันตลกมากเลยนะคุณเมื่อกี้คุณแบบว่าวิ่งมาแล้วหน้าคุณหล่อๆวิ่งเข้ามานะเมื่อกี้ตอนที่ว่าฉันเจอทางออกแป๊บนึงนะต้นกล้ากลับทางเดิมก่อนเร็วมะม่วงไปไหนละเพราะว่าตอนนี้ว่าฉันหาทางเจอทางออกฉันเลี้ยวอีกทางนึง มันก็เลยเจอ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ปุ๊บใช่ไหมเลี้ยวซ้าย อันนี้เรามาดูแผนที่ใช่ปะ นี่เลี้ยวปุ๊บตรงนี้ตรงนี้ปุ๊บขึ้นเลี้ยวซ้ายเจอทางหักศอกเลี้ยวขึ้นแล้วก็ ตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงขึ้นไปแล้วก็หักศอกแล้วก็ตรงขึ้นไปตรงนี้ทางตันตรงนี้มีประตูว้ายมานี่มะม่วงมานี่มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้มีห้อง เร็ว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 วิ่งมาวิ่งมา อึช เอามะม่วงหาย <laughs> วิ่งหนีมาคนเดียวนี่ ตอนนี้เราแยกทางกันแล้วนะคะทุกคนล่าสุดเราหลงทางกันหมดแล้ว ใช่ทางนี้ไหมต้นกล้าอู้ผีมา กำลัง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 อุ้ยตอนนี้คือแบบว่า
โอ้ยผ่านหน้าผ่านตาไปเลยโอ้ชิต
ตอนอุ้ยแปลว่าต้นกล้าใกล้ๆเราว่าผีผ่านหน้าแค่แบบว่าตอนนี้คือผีออกมารัวๆเลยค่ะทุกคนแบบรัวแบบรัวมากอุ้ยมะม่วงเมื่อกี้เจอทางที่ห้องมันปิดใช่ทางนี้
ไม่นะ
อุ้ย
ทางนี้แหละเออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เอ้ย มะม่วงอยู่ไหน
เนี่ยพี่ตรงไปเลยตรงไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรับมะม่วงก่อน
เราหักมาเนี่ยแล้วก็ตรงไปเลยแล้วก็เจอ
มะม่วงอยู่ไหนมานี่มานี่มาเร็ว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 เดินมาเดินมาอ้าวต้นกล้าหาย
ทางนี้ทางนี้
สรุปใครจำทางถูกกันแน่วะเนี่ย
<laughs> มานี่มานี่อ้าวไปไหนกัน
ตอนนี้อยู่ห้องเดิมนะนี่
นี่ต้องการข้างหลัง
อุ้ย
โอเค
ตรงมานี่เร็วเร็ววิ่ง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 
วิ่ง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 
แต่ไม่น่าจะหมด
stamina หมดโอ้ my god stamina หมดอืดอืด
เข้าห้องก่อน
มีห้องมีห้อง
เข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนตอนนี้เราใกล้ถึงทางออกแล้วนะคะทุกคนแบบด้วยความยากลำบากแล้วก็ตอนนี้เราอุ่นใจขึ้นมานิดนึงเพราะว่าหน้ามะม่วงคือแบบว่าออร่าเปล่งปลั่งมากเลยค่ะทุกคน โชว์หน้า
Just walking.
โชว์หน้าหล่อเป็นหนึ่งกลุ่มโอเคปะต้นกล้าเราออกไปกันเลยดีกว่า
ทางนี้ครับนี่
โอเคนี่เปิดประตูเลยมะม่วงเปิด
But
เปิดเปิดสิเปิดคุณเปิด เปิด โอเคไปเข้าไปเร็วเข้าไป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  ในที่สุดค่ะทุกคนเราก็ออกจากเขาวงกตได้แล้ว ตอนนี้พาฉันไปที่ไหน
I got you walking walking here.
โอเคค่ะทุกคนในที่สุดเราก็ จบ chapter 2
End of chapter 2
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเฮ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 ้ยอะไรอ่ะ เหมือน
อะไรนี่
เขาจะไม่ทำร้ายเรานะคะทุกคนผีซามูไรตัวนี้โอเคค่ะทุกคนในที่สุดเราก็ผ่าน chapter 2แล้วเรียบร้อย ยากลำบากกับทางนี้มากเลยค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเล่น The Mimic chapter ที่2นะคะในหมวดที่3นะคะทุกคนในเขาวงกตนะคะไอกับมะม่วงแล้วก็ต้นกล้าก็ผ่านจากเขาวงกตตรงนี้มาได้แล้วนะคะทุกคนอยากจะบอกว่ายากมากแล้วก็เจ้าผี The Mimic ตัวนั้นเอ๊ะอะไรผ่านหน้าเมื่อกี้โอ๊ย เจ้าผี mimic ตัวนั้นนะคะทุกคนไออยากจะบอกว่ามันวิ่งเร็วมากและเราต้องจำทางดีๆเลยนะคะทุกคนเพราะมันเป็นเขาวงกตเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกับนายมะม่วงทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอมะม่วงต้นกล้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
แง่
พวกคุณทำอะไรกัน